เป็นไปของโครงการนะคะเรียนเชิญพัฒนาการอำเภอตะกั่วทุ่งค่ะ
อำเภอตะกั่วทุ่งจัดโครงการเพชรน้ำหนึ่งประจำปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โครงการพัฒนาขีดความสามารถองค์กรสตรีอำเภอ
สุคนเจริญกุล
ในการส่งเสริมครอบครัวแข็งแรงตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ดิฉันนางสาวสริญญาใจเย็น พัฒนาการวัฒนธรรมหญิงจังหวัดพังงาเป็นอย่างสูง
เมื่อวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธาน ในการดำเนินงานโครงการ
ที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลกะไหล
สภาจังหวัด คุณวันดีปิยนามวานิช
นางสุคนเจริญกุล นายกสมาคมส่งเสริมวัฒนธรรมหญิงจังหวัดพังงาเป็นประธานเปิดโครงการเพชรน้ำหนึ่งประจำปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ท่านนายก องค์การบริหาร ส่วนตำบลกะไหล ท่านกำนัน
โครงการพัฒนาขีดความสามารถองค์กรสตรีอำเภอในการส่งเสริมครอบครัวแข็งแรง
นะคะก็ขอจะต้อง ให้ท่าน นายกเหล่ากาชาดจังหวัดพังงา
ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ท่านคุณนาย
โดยมีนางวันดีปิยนามวานิชสมาชิกสภาจังหวัด
สุคนเจริญกุลนะคะเป็นคน
หัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารส่วนท้องถิ่นผู้นำชุมชนและประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก
พูดเสวนาเป็น ลำดับที่หนึ่งนะมองในภาพของท่านและมองในฐานะที่ท่านเป็น
นางสาวสริญญาใจเย็นพัฒนาการอำเภอตะกั่วทุ่งกล่าวว่า
คุณนายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดที่จะต้องดูแล สตรี
โครงการเพชรน้ำหนึ่งเป็นโครงการที่สภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์
ผู้หญิง ทั้งจังหวัดนะคะ มาดูว่า กว่าท่านจะได้มาถึงตรงจุดนี้
ดำเนินการร่วมกับสมาคมแม่บ้านมหาดไทย
ท่านผ่านอะไรมาดูแลครอบครัวท่านดูแลคนในหมู่บ้าน
มาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
แต่ที่ผ่านค่ะ
เป็นโครงการที่ดำเนินการตามแนวกระแสพระราชดำรัสสี่ประการ
ตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบสองตำบลโคกกรอยอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงา
ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเพื่อมุ่งแก้ไขปัญหาของสตรีไทย
ก็วันนี้รู้สึกมี
ห้าประเด็นคือ
ที่นั่งเลยเวลาเที่ยง
การขจัดความรุนแรงต่อสตรี
นะคะทุกคนหิวทราบนะคะ
การพัฒนาเด็กผู้หญิงไทย
ในโอกาสนี้ฉันขอขอบคุณ
ลดปัญหาแม่วัยรุ่นหรือแม่วัยใสการศึกษาของสตรี
ทีมเสวนาทุกท่านนะคะที่ให้ความรู้กับ
การมีส่วนร่วมของหญิงชายในการมีอำนาจในการตัดสินใจ
มวลผู้หญิง นะคะสมาชิกของผู้หญิงในพื้นที่ตรงนี้
ประเด็นปัญหาอื่นๆที่มีผลกระทบต่อสตรี
ได้อย่างหลากหลายรูปแบบนะคะขอให้ท่านนำ
สำหรับโครงการที่จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้องค์กรสตรีได้เข้ามามีส่วนร่วมในการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ
เอาความรู้มุมมองของแต่ละคนไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับ
ในแนวคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ในสภาพครอบครัวของตัวเองนะคะ
ให้สามารถมีความพอประมาณมีเหตุมีผล
ขอบคุณทางพัฒนาชุมชนที่ช่วยเป็น
และมีภูมิคุ้มกันที่ดี
ผู้ขับเคลื่อนกิจกรรมตรงนี้นะคะดิฉันในฐานะของประธานสมาคม
ภายใต้เงื่อนไขความรู้คู่คุณธรรม นอกจากนี้ยังต้องการให้ครอบครัวแข็งแรง เป้าหมายได้ขยายผลการดำเนินงานไปสู่ครอบครัวอื่นๆด้วย
ส่งเสริมวัฒนธรรมหญิง ของจังหวัดพังงาขอขอบคุณ
โดยโครงการนี้มีผู้เข้าร่วมจำนวนหนึ่งร้อยสิบคนประกอบด้วย
ทุกๆส่วนที่ได้มี ส่วนร่วมผลักดันกิจกรรมในครั้งนี้วันนี้ก็ขอขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
คณะกรรมการพัฒนาสตรีในอำเภอตะกั่วทุ่ง
นายกสมาคมส่งเสริมวัฒนธรรมหญิงจังหวัดพังงาเปิดโครงการเพชรน้ำหนึ่งประจำปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสมาคมส่งเสริมวัฒนธรรมหญิงจังหวัดพังงา ซึ่งกิจกรรมภายในงานได้มีการจัดเสวนาในหัวข้อ
และร่วมเสวนาต่อไปขอกราบเรียนเชิญค่ะ
บทบาทสตรีในการส่งเสริมครอบครัวแข็งแรง
ใจและตระหนักถึงความสำคัญของครอบครัวในการดำเนินงานตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
และการบรรยายเรื่องการนำแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ให้เป็นวิถีชีวิตประจำวันอีกด้วย
สองเพื่อหมื่นบาท และได้รับการสนับสนุนสถานที่ในการจัดประชุมจากองค์การบริหารส่วนตำบลกะ